แนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ช่วยปรับเปลี่ยนแนวคิดในการดำรงชีพของคุณจำลองมณีรัตน์ซึ่งทำงานบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร เช่นฟาร์มสุกร ฟาร์มไก่ โรงงานน้ำตาลมาเกือบ ยี่สิบ ปี แต่รายรับกลับไม่เพียงพอต่อรายจ่าย ในปี พอศอ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงห้วยเขย่งได้จัดตั้งขึ้น คุณจำลองจึงได้เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงโครงการ จนได้ข้อมูลว่า พื้นที่ตำบลห้วยเขย่งมีการบริโภคผักเป็นมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อปี โดยผักที่นำเข้ามาบริโภคมาจากที่อื่น ทั้งยังไม่รู้จักรูปแบบการผลิตเขาเริ่มแนวคิดในการผลิตผักปลอดภัยสำหรับการบริโภคในชุมชน
ตอนแรกเอามาผมไม่ได้ทำเลย เพราะว่าผมเองผมจะต้องรู้ข้อมูลชุมชนก่อนไงผมมาทีแรกก็ มาทำงานร่วมกับชุมชนก่อนเพราะว่าชุมชนเขามีองค์กรสภาผู้นำอยู่ผมก็ไปทำงานร่วมกับเขา เพราะว่าผมต้องการหาข้อมูลว่าถ้าเกิดผมจะปลูกผักเนี่ย ในระบบเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอใช้พอกินเนี่ย ผมจะต้องรู้ฐานข้อมูลการบริโภคของชุมชนไงไม่งั้นผมผมจะกะจะขายในชุมชนเลยไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าชุมชนบริโภคอะไรบ้างผมเลยมาจับเรื่องผักเพราะว่า ดูแล้วว่าชุมชนตำบลห้วยเขย่งเนี่ยบริโภคผักปีหนึ่งเกือบล้านอ่ะเก้าแสนกว่าบาทต่อปีนึงอ่ะก็เลยหันมาจับผักเนี่ยเอาในองค์ความรู้ขององค์การเกษตรที่สูงมาก็องค์ความรู้มาสื่อแก่เกษตรกรพวกนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นพื้นฐานของความมั่นคงมากกว่าความมั่นคงทางด้านองค์ความรู้พื้นฐานความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็ประการสำคัญพื้นฐานของความสุขด้วย เพราะว่ามันไปตีค่าในความสุขมวลรวมระบบครอบครัว
ซึ่งปัจจุบันผักปลอดภัยของคุณจำลองได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารอินทรีย์ ในปัจจุบันคุณจำลองเป็นวิทยากรผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้สนใจปลูกผักปลอดภัยทั้งในชุมชนและนอกชุมชน สร้างจุดเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสู่การพัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดภัยในชุมชน พร้อมสร้างเครือข่ายเกษตรกรผู้ผลิตผักปลอดภัยในชุมชนด้วยค่ะ